เออ
นะคะพี่ต้นขาก็คือว่าทานเนี่ยทานวันละ1-2 ซองนะคะตอนท้องว่างตื่นมาก็ทานได้เลยค่ะชง
ผมทานวันละสองครับ
ค่ะ
ลองอะไร
ทานวันละ2 ซอง
พ่อโจนั่งหลับ
นึกว่าจะบอกว่าทานวันละสอง
นั่งหลับเองอยู่ข้างหลังมันมืด
สองคน
ต่างประเทศสั่งมาได้
พ่อโจบอกว่าทานวันละสองคน
ฮะ
เอาล่ะ
ถ้าสองซองค่ะทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าสองซองมันก็จะดีมากๆเลยนะเฮียเพราะว่าอะไรรู้มันจะยิ่งแบบเร่งอ่ะ
ใช่
เข้าใจไหมก่อนนอนกับ
เร็วขึ้น
สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานอาหารเสริมนะครับแนะนำว่าสองซองเนี่ยก็คือตื่นขึ้นมาจะสดชื่น
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยจะดูสว่างออร่าขึ้น
เอาตรงๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมพี่น้องเห็นผมนอนหน่อยเนาะ
ค่ะ
ผมจะเป็นคนนอนน้อยแต่ว่าผมยังสดชื่นเฟรชชี่อยู่ตลอดเวลาเพราะนี่แหละครับ
เฟซี่
Fresh fresh
เลยพ่อ
อ่า
พี่เองเหรอ
เฟรชชี่
fresh
เออมาค่ะทุกคนค่ะรีบกดเลยนะใครที่กดใส่ตะกร้าไว้แล้วรีบยืนยันออเดอร์นะคะ
ทีมงานครับ FC ต่างประเทศ
บ่แมนฮอตอย่างเดียวเลยครับ ต้องยืนยันออเดอร์ด้วย confirm นะครับ
ต้องทัก seller ค่ะ ใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วอยากได้กูต้านะคะ ต้องทักที่ seller ข้อความอ่ะเดี๋ยวพี่เฟิร์นมาอธิบายนิดนึงนะคะว่าทำไมเราถึงจำเป็นต้องกินกูต้าตัวนี้
อืม
เพราะว่ากูต้าตัวเนี้ยเป็นกูต้าของคุณหมอ
ค่ะ
พวกเราสังเกตไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราเจ้าของแบรนด์ส่วนใหญ่อ่ะ เราก็จะเป็นอ่ะกูต้าแบรนด์นั้นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ทำไมพี่เฟิร์นถึงมั่นใจกับกูต้าตัวเนี้ยเพราะว่ามันเป็นกูต้าของด็อกเตอร์กังนำเป็นกูต้าภายใต้ของการดูแลของคุณหมอ
อ่า
พวกเราถึงมั่นใจในการที่ว่าเฮ้ยวันเนี้ยเราไม่ต้องเดินเข้าคลินิกแล้ว
ค่ะ
วันเนี้ยเราไม่ต้องเดินเข้าโรงพยาบาลเพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยแล้ว
ค่ะ
วันเนี้ยคุณหมอมาดูแลเราถึงบ้านแล้ว ดังนั้นทุกคนกล้าซื้อเลยค่ะ ซื้อไปเลยค่ะ วันนี้คุณหมอดูแลเราถึงบ้าน
วันนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นสำหรับใครที่เข้าไปที่คลินิกเนี่ยก็ต้องซื้อราคาเต็มด้วยนะ
ถ้าใครเข้าไปในคลินิกนะคะ
590 บาทห่อหนึงอ่ะ
ถ้าใครเข้าไปในคลินิกโดยที่ไม่ได้ใช้บริการแล้วเดินเข้าไปซื้อเฉยๆ590
อ๋อ
บาท
อร่อย
อ่า
แต่ถ้าซื้อวันเนี้ยกับเราเนี่ย
เซตนี้เลย
เซตเนี้ย3,800เนี่ย ซื้อกับเราเนี่ยได้หมอน
อืม
แล้วก็
ได้แก้ว ซื้อไปเลยในราคา1,900
ใช่
แต่ถ้าคุณจิ้มวันเนี้ยจิ้มวันเนี้ยปักหมุดหน่อย
1,700บางคนได้ 1,700ใช่
1,700 เผลอๆถูกกว่านั้นอีก
อ่า
อ่ะ ทุกคนรีบจิ้มทีละก้าให้เวลา 3 นาทีค่ะ
อ่า
ให้เวลาอีก 3 นาทีนะคะ ให้จิ้มและยืนยันที่ตะกร้า
มี
และเราจะเปลี่ยนโปรค่ะ
นะคะ
พ่อพ่อแม่แม่ก็ช่วย support น้อง เพราะว่าน้องเป็นพรีเซนเตอร์กับพ่อโจเลยตัวนี้
อุ้ยทุกคนวันนี้เรามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ แล้วเราก็จะถ่ายแบบนะคะ
คือแฟนๆสาวน้อยพระเจ้ารู้จักความอยู่แล้วนะ
อืม
เออคือบางครั้งเราไม่ต้องพูดมากก็ได้
อืม
คือคนพร้อมที่จะสนับสนุนนะถ้าเป็นอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจ
น่ารักมากนะคะ
อุ๋งอิงขายลูก ตาอุ๋งอิงขายแล้วลูก
พี่น้องจ๋า
จ๋า
ซอยหลายเด้อจ้าเด้อ
นี
อยากขาวอยากใสต้องคุต้านิค่ะ
นี่
เขาบอกว่ายินดีกับพ่อโจด้วยนะคะ เพลงติดอันดับ 3 แล้วค่ะ
สามมาแล้ว
อ๋อ ขอบคุณครับสามมาแล้วแล้วดันต่อไป
มานั่งฟังอยู่
แต่ว่าหมดทั่วไปนี้อยู่สองมาแล้ว
ทางน้องในสองเมาครับขอบคุณหลายๆครับ
ยังไงน้องอุ๋งอิ๋งทานยังไงลูกถึงได้สวยแบบนี้
ปกติอีหลากินก่อน
อ่ะ
ท้อง
หนู
ท้องว่างเหรอ
ดื่มโชว์เลยลูก
อ่า
ทุกคนค่ะช่วยสนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าตัวแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งมั่นใจ และก็ซื้อกินเอง ด้วยนี่บอกเลยว่าทั้ง
มีทิชชู่ไหมจ๊ะอ๋อนี่ไง
เลยทั้งวงพ่อโจซื้อกินเองพ่อโจบอกซื้อกินเอง
คือเห็นว่าบอกพี่ต้นน้ำอ่ะเล่าถ่วงหนูตอนหนูย่างเข้าไปในวงเพิ่นถามว่า
อ่า
ไปเฮ็ดหยังมากคือขาวแท้หนูก็เลยเอาแขนไปแถกกับเพิ่น
เออ
คือไม่สังเกตได้เลยว่าหนูน่ะใสว่าพี่ต้นน้ำเราก็เลยถามว่า อันนี้สั่งจากไสเฮ็ดจังไดพี่จังสีได้หนูก็เลยว่าให้ทักไปในเพจ
อ่า
เราจะมาดูว่าใครจะสนับสนุนนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเยอะที่สุด
นี่
เออเอ้ยเรามาดู top spender ไหม
อ่า
เราจะมาดู top spender ไหม
อันนี้ก็เป็นการ support อีกทางหนึ่งนะคะแถมได้ของ
อย่าลืมว่าเพิ่มออเดอร์นะครับเด้อ
หนึ่งห่อมี15ซองค่ะ
หนึ่งห่อมีถึง 15 ซองกินได้ถึง 15 วันนะคะทุกคน
ซองละ15 กรัม
แต่ถ้า
ค่ะอายุ
ตอน
15 ปีนี้ทานได้ไหมคะ
ทานได้
ทานได้ตั้งแต่อายุ 15 ปีนะคะ ทานได้ตั้งแต่อายุ 15 ปี ยิ่งทาน2ซองนะคะ ยิ่งดีค่ะ
อ่า
ยิ่งทาน2ซองยิ่งดีนะคะ
บอกมีแก้วเด็กบอก
สั่งแล้วครับ รอลายเซ็นอุ๋งอิงเซ็นที่หมอนด้วย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเซ็นให้เลยนะคะ รอปากกานะปากกาเซ็น
แต่ตอนนี้หมุดมันหลุดเร็วนะ
หลุดเร็วปักตลอด ปักตลอด
ถ้าครบ 300 ฮอตเราจะปลดโปรนี้ออก
เออ
อ่า
300ฮอตนะ
ใช่ไม่เราเอาจริงนี่
ทุกคนบอกได้เลยว่าโปรเนี่ยก็คือเราจะไม่ขายย้อนหลังแล้ว เพราะว่าตัวหมอนเนี่ยเป็นรุ่น limited ซึ่งเราไม่ได้ผลิตแล้ว
ใช่
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเอามาให้สำหรับการเปิดตัวถ่ายพรีเซนเตอร์
ใช่
และเราก็คือมาหาน้องถึงขอนแก่นเลย โดยเฉพาะเลย
ใช่
นะคะ
และยังรอพ่อโจแต่งตัวอีก
เออ
ว้าย
เกิน
รอแล้วค่ะ รอแล้ว
อาตาพ่อขาย
มาอีก3ฮอตค่ะ
คือสิ่งที่ดีๆนี่เราพร้อมที่จะแนะนำให้ท่าน แต่ว่าสิ่งที่ไม่ดีเราไม่แนะนำก็แล้วกัน
นี่
ก็บ่บาดใจ
นี่แม่นๆอยู่แล้วใจใจอยู่แล้ว
อุ๊ยมีคนมารีวิวให้เราด้วยนะคะว่าเห็นผลจริง
เออ
อ่ะทุกคนพี่เฟิร์นจะเล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนเนี้ยกูต้าเน็กก็คือกูต้าของดรกังนำเนี่ย ตอนเนี้ย ที่บริษัทใหญ่ของเราเนี่ยของไม่พอขายนะ ดังนั้นวันเนี้ยในไลฟ์สดของอุ๋งอิ๋งเนี่ยถ้าใครไม่กดเนี่ยทุกคนจะไม่มีสิทธิ์กดแล้วนะคะ
อ่ะ
เพราะว่าในบริษัทใหญ่เนี่ยไม่มีของแล้ว
อืม
เราเอามาที่ไลฟ์สดของอุ๋งอิ๋งทั้งหมดแล้ว
ว้าว
ดังนั้นเนี่ยกดไปเลยค่ะ
ใช่ เพราะจะไม่มีของแล้วนะคะ
เพราะว่าไม่มีของ
pre-order แล้วนะต่อ
มันจะเป็น pre-order แล้ว
ไม่
ก็คือเรียกได้ว่า
ต่ำก 14วัน
ตอนนี้ไม่ต้องรอนานมีสินค้าเลยคือ
ถ้าสั่งที่ไลฟ์สดของอุ๋งอิ๋งคือคุณได้ของเลย
กดสั่งวันนี้พรุ่งนี้เราเตรียมส่งแล้วนะ
ใช่
เออ
เราได้ตุนไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าหมดนี้แล้วรออีกนานเลยนะ ถ้า pre-order
ใช่เดี๋ยวมันเพลินเดี๋ยวแบต
เดี๋ยวแบตจะหมด
อ่าเดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวแบตจะหมด
แล้วถอดไมค์เลย
มาค่ะ
ทุกคนรีบจิ้มทีละก้านแล้วรีบ
พี่เจ
confirm order ด่วนค่ะ
เสียบสายชาร์จเองเลยนะคะ
เป็นช่างไฟแล้ว
เป็นช่างไฟแล้วนะคะ
ตอนนี้ฮอตไปที่ 312 นะคะทุกคนค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเอาโปรนี้ออกนะ เดี๋ยวเราจะ
อันนี้เป็นฝาแฝดของพ่อโจค่ะ
สำหรับโปรนี้นะคะ มารีบสั่งเลยเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะ
มีแต่คนผิวดีๆค่ะ
เดี๋ยวจัดให้
จัดให้
ได้อีกแค่ 2 นาทีเท่านั้น อุ้ยจะหมดแล้ว
จ้าย้อนอันนี้ละ
จะหมดแล้วอีก 2 นาที เราให้อีก2นาทีเดี๋ยวเราจะไป
ให้2 นาที
เราจะไปโปรใหม่
ไม่ทุกคนโปรเนี้ยอยากให้ทุกคนซื้อเพราะมันคุ้ม
นะครับ
มันคุ้มมาก
มันคุ้ม
และที่สำคัญคือได้หมอนด้วย
อ่า
ได้นี่
แก้วดู
เป็นกระติกน้ำเป็นแก้วนะคะ
limited เหมือนกัน
ใช่ดรกังนำนะคะ ก็คือว่า
อ่า
เป็นอะไรรู้ไหมทุกคนเป็นสกรีนรูปพ่อโจ
มีหลายมีหลายสีอีหลาเนี่ยมีสีม่วง มีสีเทาดำ
อันนี้
เลือกสีไปได้นะ
อันนี้ อันนี้จะคละไปนะคะ
ว่าจะคละไปให้ก็คือได้แบบไหนก็คือสวยทุกแบบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ มีเก็บปลายทางด้วยค่ะ บอกเลยว่าดื่มง่ายมาก
มีค่ะ
ดื่มง่ายมากนะคะ ไม่แสบคอแล้วก็คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะ แล้วก็กลูตาไทโอนเนี่ยมี 250 มิลลิกรัมนะคะ ก็คือเราใส่สุด เพราะว่าอดอย.เนี่ยให้ใส่แค่ 250 ตามกฎหมายแล้วคือเราใส่เต็มเลย
แล้วเฮาก็สามารถกินแทนน้ำผลไม้หรือว่า
ใช่ค่ะ
น้ำหวาน
อย่าง
ใช่
อย่างพี่เนี่ย ถ้าพี่รู้สึกไม่สดชื่นอ่ะ พี่จะชงกิน
ใช่ ค่ะ
แล้วก็จิบทั้งวัน
เพราะว่า
พูดง่ายๆว่ารสชาติมันแซ่บ
ใช่ค่ะ
แซ่บ
อร่อยมากนะ
โชว์หมอนหน่อยอ่ะพอโชว์
บางทีเนี่ยเรากินแบบว่าพวกกูต้าอะไรเงี้ยบางคนจะรู้สึกว่ากินแล้วแสบคอ
อ่ะพี่เอาไปโชว์หมอน
เออเพราะว่าบางทีมันมีส่วนผสมของน้ำตาล
ใครได้หมอนอันนี้คือนอนหลับฝันดีนอนหลับราตรีสวัสดิ์เลยทันทีนะครับเนี่ยเห็นบอก
ได้กอดลูกเลยนี่
นี่
ห้ามกิน
เหมือนได้กอดอีหลาตลอด 24 ชั่วโมง
ห้ามเกินวันละสอง
เพราะว่ามันจะเปลืองค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวไม่พอ1 เดือนค่ะ
เออแค่วันละซองเอาจริงนะก็คือเห็นผลแล้วนะ เพราะว่า 3 วันเนี่ยตอนที่เราอาบน้ำอะค่ะผิวเรามันจะลื่นเราจะรู้สึกได้เลย
ทุกคนเชื่อไหมว่าอยากให้อุ๋งอิงเดินไปข้างหน้านิดนึง
โชว์ผิวนิด
ไปโชว์ผิวตรงแขน
อ่ะพูดเยอะๆหน่อยลูก
ไปโชว์ผิวตรงแขนลูก
ใช้น้ำเย็นชงก็ได้นะคะ
ผิวผมเริ่มขาวขึ้นแล้วครับ
อืม
ดูผิวอุ๋งอิงได้เลย
อุ้ย
ดูผิวอุ๋งอิงนะไม่กดจะทนได้ไหม
ไม่มัน เอาจริง ๆ ไม่มีใครอยากจะเทียบกับเขาเลย
ก็คือพลาดแล้วนะครับ
ต้องกดเดี๋ยวนี้ค่ะ กดเดี๋ยวนี้
เหมือนเด็กที่อยู่กรุงเทพอ่ะ
สังเกตได้ เลยจ้ะ
เหมือนมีครอบครัวอยู่กรุงเทพอ่ะ
อ่ะ
จริง
อ่ะจริงๆ
ตอนมากับพ่อนอนอยู่ข้างครอบครัว
เออ
ตอนนี้มันอยู่ที่เหมือนแบบเหมือนแม่เฟิร์นเอาไปเลี้ยงมาอยู่กรุงเทพเลย
ใช่
เหมือนไม่เคยเจอแดดนะเอาตรง
ผิวดีเหมือนเข้าคลินิกทุกวันเลย
ไอ้
แค่กินตัวนี้
สั่งมาแล้วแก้วแตกข้างในทักหา seller ได้เลยนะคะ
มีแต่คนถามอุ๋งอิงตอนนี้มีแต่คนถามอุ๋งอิงว่าฉีดผิวหรือเปล่า
อืม
คืออยากบอกว่าหนูบ่ได้ฉีดค่ะ
อีหล่าเอาความจริงลูก
ฉีดไม่ได้ค่ะน้องกลัวเข็ม
เออ
หนูปกติหนูเป็นคนยานเข็มเนี่ย
อ่า
ใช่
แล้วคืออันนี้หนูกินอันนี้ล่ะ มันก็เลยเห็นผล
เอาดีลงอย่างนี้ 350 เปลี่ยนโปร
อ่ะต่อไปนะคะโปรนี้เราเอาลงแล้วนะ